โอกาสเดียวในรอบ 50 ปี อิสราเอลต้องโจมตีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์สงครามที่กำลังคุกรุ่นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับและดูเหมือนว่ามันกำลังจะขยายวงกลายเป็นสงครามขนาดใหญ่กลายเป็นสงครามรัฐต่อรัฐนะครับนั่นก็คือสงครามที่มันกำลังดำเนินการอยู่ในตะวันออกกลางตอนนี้นะครับสงครามที่มันขยายวงจากการที่อิสราเอลไปโจมตีกลุ่มนักรบตัวแทนของอิหร่านนั่นก็คือกลุ่มฮิชบอลเลาะห์นะครับและก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์ตอนนี้มันไหลกลายเป็นสงครามอิสราเอลกับ อิหร่านที่พร้อมจะเกิดขึ้นปะทุขึ้นหนักขึ้นทุกวันหลังจากที่อิหร่านนี่แหละครับเปิดปฏิบัติการโจมตีด้วยขีปนาวุธทางอากาศขีปนาวุธพิสัยไกลขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกนะครับรวมๆแล้วหลายรูปแบบเกือบ200ลูกนะครับที่โจมตีไปในค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสถานการณ์ต่อจากนั้นนะครับอิสราเอลนั้นก็ยังไม่มีการตอบโต้กลับไปทางฝั่งของ อิหร่านนะครับนับจนถึงปัจจุบันนี้ครับเลยเวลามา 5-6 วันแล้วครับที่อิสราเอลนั้นยังไม่ปฏิบัติการตอบโต้การที่อิหร่านโจมตีเข้าไปในดินแดนของอิสราเอล แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ที่ เกิดขึ้นต่อจากนี้ไปนี่แหละครับมีการพยากรณ์มีการคาดหมายมีการวิเคราะห์ สำนักข่าวต่างๆมีการวิเคราะห์ตรงกันนะครับทุกคนมองไปในทางเดียวกันว่าอิสราเอลนั้นจะตอบโต้กลับไปทางฝั่งของอิหร่านอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นความรุนแรงรูปแบบนี่แหละครับยังไม่สามารถมีใครคาดเดาได้ทุกคนก็ได้แต่มีการคาดหมายประเมินกันว่าแนวทางแบบไหนที่จะเป็นแนวทางที่อิสราเอลนะครับไปจะโจมตีดินแดนของอิหร่านท่านผู้ฟังครับการโจมตีของอิสราเอลในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงวันศุกร์วันเสาร์ที่ผ่านมาวันเสาร์นี่แหละครับอิสราเอลนั้นก็ยังมีการเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศนะครับไปทางดินแดนของกรุงเบรุตทางใต้ของเลบานอนนะครับรวมถึงตอนนี้มันขยายวงไปถึงทางด้านทิศเหนือของ กรุงเบรุตด้วยนะครับซึ่งมันก็กลายเป็นเป้าหมายสำคัญก็คือกลุ่มนักรบศูนย์บัญชาการของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์เนี่ยแหละครับที่มันยังหลงเหลืออยู่รวมถึงผู้นำคนล่าสุดของ กลุ่มฮิซบอลเลาะห์นะครับดูเหมือนว่าจะถูกเด็ดหัวปิดชีพไปพร้อมๆกับการโจมตีที่เกิดขึ้นในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเรียกได้ว่าอิสราเอลตอนนี้ปฏิบัติการเด็ดชีพกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ให้ลาบคาบเด็ดหัวถอนรากถอนโคนไม่ให้กลุ่มฮิซบอลเลาะห์เนี่ยนะครับสามารถปฏิบัติการหรือว่ายืนขึ้นมาได้อย่างน้อยๆนะฮะเวลา5ปี10ปีนี่แหละครับ ฮิซบอลเลาะห์นั้นก็ต้องใช้เวลาในการจะสั่งสมในเรื่องของผู้นำคนใหม่นะครับแนวทางการดำเนินการใหม่ๆสะสมในเรื่องของอาวุธเทคโนโลยีต่างๆนะครับมันก็จะทำให้อิสราเอลนั้นนะครับห่างหายจากสงครามได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้หลังจากที่มีการโจมตีที่ชานเมืองของกรุงเบรุตเนี่ยครับมันก็เลยทำให้ในเรื่องของการติดต่อนะครับถนนหนทางที่กลายเป็นเส้นทางอพยพของ ประชาชนชาวเลบานอนนะครับที่จะอพยพไปซีเรียนั้นถูกตัดขาดไปมันก็ลำบากในเรื่องนี้และก็มีรายงานนะครับว่าการโจมตีวันเสาร์ที่ผ่านมานั้นมันไปโจมตีโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง รวมถึงทำให้มีเจ้าหน้าที่พยาบาลนี่แหละครับเสียชีวิตด้วยนะครับท่านผู้ฟังครับการโจมตีที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันเกิดขึ้นหลังจากที่อาลีคาเมเนอีนะครับผู้นำสูงสุดของอิหร่านนี่แหละครับกล่าวชื่นชมการโจมตีที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาของขีปนาวุธของอิหร่านนะครับว่าเป็นการโจมตีที่ รวดเร็วรุนแรงและถ้าเผื่ออิสราเอลนั้นตอบโต้กลับมาคาเมเนอีก็ประกาศกร้าวเลยนะครับว่าอิหร่านนั้นจะเปิดปฏิบัติการ โจมตีขนาดใหญ่ทั่วทุกภูมิภาคของอิสราเอลทั่วทุกจุดของอิสราเอลเรียกได้ว่าจะทำให้อิสราเอลนั้นหายไปจากแผนที่โลกใบนี้นั่นก็คือคำกู่จากทางฝั่งของอาลีคาเมเนอีผู้นำสูงสุดจิตวิญญาณสูงสุดของอิหร่านท่านผู้ฟังครับเนทันยาฮูนั้นก็มีการประกาศกร้าวชัดเจนเลยนะครับว่าอิหร่านนั้นทำผิดพลาดครั้งใหญ่ในการที่ไปโจมตีอิสราเอลเมื่อค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมาและมันต้องได้รับผลตอบแทนอย่างสาสม อิสราเอลนั้นบอกว่าจะต้องจัดการหรือว่าตอบโต้การกระทำของอิหร่านอย่างแน่นอนเนทันยาฮูยังกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าอิหร่านนั้นไม่เข้าใจเหตุผลที่อิสราเอลนั้นไปโจมตีอิสราเอลนั้นต้องการที่จะคงดำรงอยู่ประเทศของตนไว้นั่นก็คือ การที่ต้องไปจัดการกลุ่มนักรบต่างๆเหล่านี้รวมถึงอิหร่านด้วยท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ถ้าเกิดมีการตอบโต้กันนี่แหละครับสิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนว่า อิสราเอลนั้น หมายมั่นปั้นมือและถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการที่จะไปดำเนินการนั่นก็คือในเรื่องของ โรงงานผลิตอาวุธนิวเคลียร์ท่านผู้ฟังครับอิสราเอลดูเหมือนว่าตอนนี้นี่นะครับถูกบังคับให้โจมตีฐานทัพ นิวเคลียร์ของอิหร่านอย่างหนักอันเนื่องมาจากว่านิวเคลียร์ของอิหร่านนี่นะครับ มันจะกลายเป็นภัยคุกคามต่อไปในอนาคตต่ออิสราเอลไม่รู้จักจบสิ้นถ้าเผื่ออิหร่านนั้นมีอาวุธนิวเคลียร์ท่านผู้ฟังครับอิหร่านนั้นต้องการที่จะพัฒนาและก็มีอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยก็มาเนิ่นนานแต่ก็ยังไม่สามารถ ผลิตอาวุธนิวเคลียร์ให้สมบูรณ์ได้เพราะฉะนั้นอิหร่านตอนนี้เนี่ยนะครับเร่งผลิตในเรื่องของเสริมสมรรถนะยูเรเนียมให้บริสุทธิ์มากที่สุดนะครับเพื่อจะสามารถนำมาทำเป็นอาวุธนิวเคลียร์ได้เพราะฉะนั้นมันต้องใช้ยูเรเนียมบริสุทธิ์มากกว่า 20 กิโลกรัมขึ้นไปนี่นะครับมันจึงสามารถเป็นผลิตอาวุธนิวเคลียร์ ลูกแรกๆได้เพราะนั้นตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าอิหร่านนั้นต้องเร่งผลิต แร่ยูเรเนียมให้บริสุทธิ์นี่แหละครับ 93% ขึ้นไปเพื่อที่จะมาผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่การที่อิหร่านยิงขีปนาวุธเกือบ200ลูกเข้าไปในดินแดนของ อิสราเอลนี่แหละครับมันก็เลยทำให้ กองทัพอิสราเอลนั้นได้รับการเตือนว่า อิหร่านตอนนี้ดูเหมือนว่ามีอาวุธนิวเคลียร์ การที่อิหร่านสามารถกล้าตอบโต้ยิงเข้าไปในดินแดนของ อิสราเอลได้นั้นแสดงว่าอิหร่านนั้นตอนนี้เชื่อศักยภาพของตัวเองนะครับว่ามีของ อิสราเอลตอนนี้ได้รับคำเตือนนะครับว่าอิหร่านนั้นดูเหมือนว่าอาจจะมีอาวุธนิวเคลียร์ สำเร็จแล้วซึ่งมันอาจจะเป็นภัยคุกคามต่ออิสราเอลดังนั้นจึงต้อง ดำเนินการทันทีเพื่อป้องกันไม่ให้เตหะรานนั้นพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ได้สำเร็จอีกต่อไปนั่นก็คือเหตุผลที่ อิสราเอลนี่แหละครับต้องเร่งดำเนินการเพราะว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี่นะครับมันถือว่าเป็นช่วงเวลาที่พิเศษที่สุดเป็นช่วงเวลาที่จะไม่มีโอกาสอีกแล้วในการที่อิสราเอลนั้นจะไปโจมตีฐานนิวเคลียร์ของอิหร่านโดยไม่ต้องเผชิญกับผลกระทบที่อาจจะรุนแรงเกิดขึ้นถ้าเผื่อมีการโจมตี ขณะนี้เนี่ยนะครับเตหะรานก็พยายามที่จะเร่งโครงการอาวุธนิวเคลียร์ให้ไวที่สุดเนื่องจากว่าอิหร่านตอนนี้ กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าเสียเปรียบขนาดหนักเพราะว่า สำหรับช่วงเวลานี้นะครับมันถือว่าเป็นช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดหากว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับการรุกรานเลบานอนและก็การโจมตีด้วยเพจเจอร์นี่นะครับรวมถึงการถล่มอย่างหนักที่ไปจัดการกลุ่มนักรบฮิซบอลเลาะห์นี่นะครับมันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยครับว่าอิหร่านตอนนี้นี่นะครับไม่มีทางที่จะยับยั้งการโจมตีของอิสราเอลถ้าเผื่อมันจะเกิดขึ้นได้เรียกได้ว่าอิหร่านนั้นไม่สามารถที่จะหยุดยั้งการโจมตีของอิสราเอลได้แน่นอนเพราะว่าศักยภาพทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับ อิหร่านนั้นไม่มีความสามารถที่จะตอบโต้อิสราเอลได้เลยในเรื่องของกองทัพอากาศท่านผู้ฟังครับในเรื่องของกองกำลังหลักๆถ้าเปรียบเทียบระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลอย่างรูปภาพที่เรานำเสนอให้ดูเนี่ยนะครับมันจะเห็นนะครับว่าการสะสมกำลังอาวุธของอิหร่านนั้นส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปในเรื่องของรถถังนะครับแล้วก็ขีปนาวุธนะครับรถถังขีปนาวุธแล้วก็ยานเกราะนะครับซึ่งดูเหมือนว่าถ้าเทียบกันเนี่ยแหละครับในเรื่องของรถถังของอิหร่านกับอิสราเอลนั้นมันก็อาจจะพอๆกันยานเกราะล้อยางของอิสราเอลอาจจะมากกว่าเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่อิหร่านสะสมกำลังอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเทียบกับกองทัพอากาศแล้วนะครับมีเรื่องของ ระบบกองทัพอากาศนี่แหละครับที่อิหร่านนั้นดูเหมือนว่าเสียเปรียบและก็ไม่สามารถเทียบเท่ากับอิสราเอลได้เลยเพราะฉะนั้นการโจมตีถ้ามันเกิดขึ้นนี่แหละครับคงจะไม่มีการเอารถถังวิ่งไปใส่กันเพราะว่าในเรื่องของระยะพรมแดนนี่แหละครับที่มันห่างกันเกือบ 2,000 กิโลเมตรนี่แหละครับมันก็จะไม่มีทางที่จะเดินทัพกันด้วย รถถังยานเกราะหรือว่ากำลังพลพื้นราบอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นการที่ถ้าเผื่อมีการโจมตีนี่นะครับอิหร่านก็จะใช้ในเรื่องของขีปนาวุธพิสัยไกลหรือว่าขีปนาวุธไฮโปโซนิกโจมตีขณะที่ทางฝั่งของอิสราเอลนั้นก็จะใช้ในเรื่องของ กองทัพอากาศนี่แหละครับที่อิสราเอลนั้นมีความได้เปรียบมากกว่าเพราะฉะนั้นการโจมตีถ้าเผื่อเกิดขึ้นนี่แหละครับอิสราเอลก็จะเน้นการโจมตีด้วยของกองทัพอากาศนี่นะครับโดยเฉพาะ F-35I ซึ่งถือว่าเป็น เครื่องบินรบยุคที่5นะครับเป็นเครื่องบิน stealth นะครับที่ อิหร่านนั้นคงไม่สามารถจัดการหรือว่าดำเนินการได้แม้ว่าอิหร่านนั้นจะมีระบบป้องกันภัยอากาศที่หนาแน่นที่สุดโดยเฉพาะที่โรงงานนิวเคลียร์นี่แหละครับโรงงานเสริมสมรรถนะนิวเคลียร์ของอิหร่านนั้นจะมีในเรื่องของระบบป้องกันภัยอากาศอย่างหนาแน่นแม้ว่าในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา อิสราเอลสามารถไปจัดการระบบป้องกันภัยอากาศที่เกิดขึ้นแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยนะครับอิสราเอลนั้นก็ยังไม่ได้ใช้ stealth หรือว่า F-35 เข้ามาโจมตีแต่ในการใช้เหตุการณ์ในครั้งนั้นอิสราเอลใช้อาจจะเป็น F-16 หรือว่า F-15 นะครับในการโจมตีแต่เหตุการณ์ครั้งนี้ถ้าเผื่อว่าอิหร่านนั้นมีระบบป้องกันภัยอากาศที่มันมากขึ้นอันเนื่องมาจากว่าได้รับการสนับสนุนจาก กองทัพรัสเซียนี่เลยครับในเรื่องของการแลกเปลี่ยน อาวุธกันคืออิหร่านนั้นส่งขีปนาวุธพิสัยใกล้ฟา 360 ให้กับทางฝั่ง รัสเซียแล้วรัสเซียก็มีการส่งระบบป้องกันภัยอากาศนะครับ S-300 S-400 นี่นะครับมาประจำการที่ดินแดนของอิหร่านเพราะนั้น การโจมตีที่เกิดขึ้นจากเครื่องบินรบของอิสราเอลครั้งนี้เนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีความเสี่ยงอย่างแน่นอนในเรื่องของการใช้เครื่องบินรบเพราะว่ามันก็ต้องไปเผชิญกับระบบป้องกันภัยอากาศต่างๆของอิหร่านอย่างแน่นอนแต่ในเรื่องของเครื่องบินรบเนี่ยนะครับอิหร่านนั้นคงไม่มีศักยภาพในการที่จะเอาเครื่องบินรบมาต่อกรหรือว่ามา ต่อสู้กับเครื่องบินรบของทางฝั่งอิสราเอลแม้ว่าอิสราเอลถ้าเผื่อมีการโจมตีทางอากาศนี่แหละครับมันจะต้องบินข้ามพรมแดนหลายๆประเทศเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นจอร์แดนอิรักนะครับรวมถึงอาจจะเป็นซาอุดีอาระเบียด้วยที่ต้องใช้น่านฟ้าของประเทศต่างๆเหล่านี้แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่อุปสรรคของ อิหร่าน อิสราเอลในการที่จะโจมตีอิหร่านท่านผู้ฟังครับในเรื่องของการโจมตีอาวุธนิวเคลียร์ที่โรงงานเสริมสมรรถนะนิวเคลียร์ของอิหร่านนั้นดูเหมือนว่า อดีตประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยครับจะดูเหมือนว่าสนับสนุนให้อิสราเอลเนี่ยครับโจมตีสถานที่ผลิตอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านจะมีเฉพาะไบเดนเนี่ยแหละครับที่บอกว่าไม่ต้องการให้ อิสราเอลนั้นไปโจมตีในเรื่องของสถานที่เสริมสมรรถนะหรือว่าโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านท่านผู้ฟังครับการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านนั้นดูเหมือนว่ามันอาจจะไม่ง่ายนักสำหรับการโจมตี ที่มันเกิดขึ้นนะครับมันจะไม่ง่ายเหมือนการโจมตีกลุ่มนักรบฮิชบอลเลาะห์ที่อยู่แถวเลบานอนนะครับหรือว่าจะอยู่ทางตอนใต้ของกรุงเบรุตอันเนื่องมาจากว่าแถบนี้ครับในเลบานอนนั้นมันจะไม่มีระบบป้องกันภัยอากาศที่หนาแน่นเหมือนทางฝั่งของอิหร่านนะครับแต่อิหร่านนั้นโดยเฉพาะโรงงานนิวเคลียร์นี่แหละครับมันจะต้องหนาแน่นด้วยระบบป้องกันภัยอากาศอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้น มันก็เลยกลายเป็นโอกาสอันดีอีกครั้งหนึ่งของ F-35 ของ อิสราเอลนะครับในการที่จะแสดงบทบาทแสดงความสามารถในการใช้ความเป็น stealth ของ F-35 เนี่ยนะครับโจมตีเข้ามาในดินแดนของอิหร่านการโจมตีครั้งนี้นะครับมันก็จะต้องบรรทุกไอ้เจ้า ระเบิดเจาะเกราะนะครับที่จะต้องมาโจมตีในดินแดนของอิหร่านเพราะว่าโรงงานเสริมสมรรถนะนิวเคลียร์ของอิหร่านนั้นมันจะอยู่ใต้ดินเป็นโรงงานที่อยู่ใต้ดินเพราะนั้นมันก็ต้องใช้ในเรื่องของขีปนาวุธเจาะเกราะนี่ครับเป็นจำนวนมากในการที่จะไปทำลายเพราะว่าโรงงานต่างๆของโรงงานเสริมสมรรถนิวเคลียร์ต่างๆของอิหร่านนั้นมันก็จะอยู่ใต้ดินท่านผู้ฟังครับในเรื่องของโรงงานเสริมสมรรถนะนิวเคลียร์ของอิหร่านที่สำคัญสำคัญมันก็จะมีอยู่2โรงงานนะครับโรงงานอันดับแรกก็คือโรงงานเสริมสมรรถนะยูเรเนียมแห่งนาตันนะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในโรงงานเสริมสมรรถนะเรเนียมหลักของอิหร่านตั้งอยู่ที่เมืองนาตัน และเนื่องจากโรงงานแห่งนี้นะครับมีความสำคัญต่อโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านการโจมตีที่ประสบความสำเร็จในโรงงานแห่งนี้นะครับมันก็จะไปขัดขวางความสามารถของอิหร่านในการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ได้อย่างมากอีกโรงงานแห่งหนึ่งที่เป็นโรงงานที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับและก็สร้างขึ้นมาเพื่อเสริมสมรรถเชื้อเพลิง ของโรงงานนิวเคลียร์นี่ครับนั่นก็คือโรงงานที่ฟอร์ดอนะครับโรงงานแห่งนี้นี่นะครับมันตั้งอยู่ใต้ภูเขาซึ่งถือว่าเป็นอีกสถานที่สำคัญของโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านซึ่งการโจมตีโรงงานฟอร์ดอนี่นะครับอาจจะขัดขวางความพยายามเสริมสมรรถนะ แร่ยูเรเนียมให้ถึงระดับที่ใช้เป็นอาวุธได้2โรงงานนี่แหละครับมันจะกลายเป็น สถานที่สำคัญนะครับที่จะถูกขีปนาวุธเจาะเกราะของอิสราเอลนี่นะครับหมายมั่นที่จะไปโจมตีอย่างแน่นอน การโจมตีโรงงานเสริมสมรรถนะของแร่ยูเรเนียมเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นได้อีกโรงงานหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นเป้าหมายนั่นก็คือโรงงานผลิตไฟฟ้านิวเคลียร์อิสฟาฮานและก็ฮาอารักซึ่งโรงงานผลิตอาวุธโรงงานผลิตไฟฟ้านี่แหละครับมันก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับในการที่จะไปโจมตีเพื่อตัดทอนกำลังการผลิตของโรงงานเสริมสมรรถนะนิวเคลียร์ทั้งสองแห่งท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่า โรงงานผลิตอาวุธนิวเคลียร์หรือว่าโรงงานเสริมสมรรถนะนิวเคลียร์นี่แหละครับมันจะต้องกลายเป็นเป้าหมายหลักแน่นอนในการโจมตีของอิสราเอลเพราะว่าเหตุการณ์ที่แบบนี้เนี่ยนะครับโอกาสแบบนี้นี่นะครับมันจะไม่เกิดขึ้นบ่อยๆนับเวลามาล่วงเลยมาเกือบ50 ปีเลยนะครับที่อิสราเอลนั้นไม่มีจังหวะที่จะไปถล่มอิหร่านได้เหมือนชัดเจนเหมือนครั้งนี้ดังนั้นเหตุการณ์ที่อิหร่านนี่แหละครับใช้ขีปนาวุธโจมตีเกือบ200 ลูกนี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นใบประกาศใบเบิกทางสำคัญให้อิสราเอลตอนนี้นี่นะครับ ต้องโจมตีโรงงานผลิตอาวุธโรงงานเสริมสมรรถนะนิวเคลียร์ของอิหร่านอย่างแน่นอนเพราะถ้าถือว่าอิหร่านสามารถผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้นี่ครับภัยคุกคามมันก็จะเป็นภัยคุกคามต่ออิสราเอลตลอดไปแต่ถ้าเผื่ออิสราเอลสามารถไปจัดการโรงงานเสริมสมรรถนะนิวเคลียร์โครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านนี่นะครับได้ อิสราเอลนั้นก็จะสามารถอยู่รอดปลอดภัยอย่างน้อยๆก็10 ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับกว่าอิหร่านนั้นจะสามารถตั้งไข่หรือว่าปรับปรุงพัฒนาโครงการอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ